สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่องผ่องศรี วรนุชร้องไห้ขณะบันทึกเสียงเมื่อปีพุทธศักราช 2515 ผ่องศรี วรนุชราชินีลูกทุ่งคนแรกของไทยขณะอัดเพลงใจแม่เพื่อใช้ประกอบในภาพยนตร์เรื่องยอดหญิงเมื่อปีพุทธศักราช 2515 เธอร้องเพลงไปร้องไห้ไปเนื่องจากเนื้อเพลงทำให้สะเทือนใจคิดถึงแม่ ผ่องศรี วรนุชเกิดปีพุทธศักราช 2482 ที่อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท เสียชีวิตเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2568 รวมอายุ 85 ปี